แอบดูช่างเขาทำอะไรกันนะคะ นิดนึงค่ะ นอนส่องนะคะ
สี่
ช่างโอมวันนี้ใส่รองเท้าแตะ เพราะว่าเลิกงานแล้วเวลานี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ยสี่ทุ่มเขาเลิกงานแล้ววันนี้ช่างโอมเขาล้าง วันนี้ช่างโอมเขาล้างพื้น อันนี้สี่ทุ่มละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ถ้าไม่เอานะครับ
แอบมองนิดนึง เมื่อกี้เห็นน้องเขาวิ่งมา หนุ่มน้อยครับ หนุ่มน้อยรู้จักร้านได้ยังไงลูก
ก็ เพื่อนเคยตัด
เพื่อนเลยนะ
เพื่อนเคยตัด
เพื่อนเคยตัดร้านนี้นะ เห็นวิ่งมาเหมือนรู้จักกับร้านเลย
ก็รู้จัก
คะ เคยมาหรือยัง
ผ่านบ่อย
ผ่านบ่อยแต่ไม่เคยมานะครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวพี่นี่ให้ก่อน อันนี้ปัดจมูกให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหายใจเสร็จผมเข้าไปนี่พี่แจ็คปัดให้เดี๋ยวก่อน อันนี้ไปสัมภาษณ์ช่างไบค์ก่อน ช่างไบค์กับช่างเออกับน้องเนี่ยอะไรนะคุณคน น้องอาร์ม
ว่าที่ข้างมันช่วงนี้
น้องอาร์มเป็นผู้ชายจริงๆนะครับ ไม่ใช่ตุ๊ดใช่เกย์แต่ว่าทำงานดีมาก ทำงานเก่งนะ อันนี้เป็นผู้ชายดัดผมนะคะ ผู้ชายดัดผมแต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่า อันนี้ เห็นเลย อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ น่ารัก อะไรอยู่ hairstyle นะ อะไรนะชื่ออะไรโคโบ
มาเร็วล้างผมเร็ว
ชื่ออะไรนะ
สาวๆฮีโร่
ฮีโร่
ฮีโร่
ล้างผมค่ะ
อะไรอยู่ hairstyle
นี่นะ
นี่ปิดร้านแล้วนะสี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มกว่าละ
แปลกนะ
หมดแล้วค่ะ
ไม่แปลกแล้ว เดี๋ยวล้างผมแล้ว
โอ้
โอ้ ให้เขาก้มเป่าอะค่ะ
โอ้ โอ้
อื ม
Not finished yet.
Okay, okay.
Not finished yet.
No finish yet.
No, sit down
No, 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 no.
No.
เออ no ยังไม่ได้ yet เลย
ดังเป็นลูกครับโอ้
เป่า <laughs> อะไรนะคะไม่
โอ้ my god
Like it?
ดู ญี่ปุ่นน่ารักมาก
Okay, okay. ทำไมอะตกใจเหรอ I like you.
Really?
I I don't know like this the homework
You like her?
Exciting เหรอ
สวยเนาะ
เออสวยหน้าเขาสวยหน้าเหมือนผู้หญิงเลยอ่ะ
สวยมาก
สวยอ่ะ
สวยอะ
พูดภาษาไทยเก่งมากอ่ะฮีโร่อ่ะ
本当に
ไม้ดัดให้เองแหละ
เหรอ ช่างไม้ดัดให้
ตัดให้ด้วย
คากุ้ยนะ คากุ้ยเออ
ตัดด้วยดัดด้วย
ตัดด้วยดัดด้วย เซ็ตให้ด้วย ตัดด้วยดัดด้วยเซ็ตด้วยคากุ้ยเน่ค่ะแอบส่องนะคะ
You like it?
อืม
Sure.
No, maybe for me.
Beautiful than picture.
I think so.
เป่าให้แห้งเลยเป่ากระเป่าแห้งสองคนเอิญนะส่องไปอีก ญี่ปุ่นแล้วแอร์แอบส่องดูนะคะ หัวไม่โป้งเท้าก่อนนะคะเพื่อเขาบอกว่าผู้ชายหัวนิ้วโป้งเท้าเนี่ย ดูผู้ชายให้ดูหัวนิ้วโป้งเท้านะคะ เออ
Yeah.
น่ารัก
Nice.
ช่างใบก็จะเป็นขี้เหร่นี้สวยสวย
สวยมาก
ค่ะสวยสวยจริงๆค่ะกุ้ยมาก
マジ
Like it? Finish?
ฮิโร่ how old are you ฮิโร่
Twenty-one.
twenty-one.
โอ้ too young นะ
No, not young.